สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูอีกเช่นเคยนะคะ ครูพรกมลมูลคำ แผนกวิชาเกษตรศาสตร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษค่ะ วันนี้เราก็ มาเรียนกันในหน่วยที่สองนะคะ ซึ่งเรียนเกี่ยวกับหลักการและรูปแบบของการเกษตรผสมผสานค่ะ นักศึกษาบางท่านนะคะ อาจจะเข้าใจแล้วนะคะ ว่าการเกษตรผสมผสานนั้นหมายถึงอะไร ซึ่งครูอธิบายไปแล้วนะคะ ในหน่วยที่แล้วนะคะสำหรับหน่วยนี้นะคะ เราก็จะมาเจาะประเด็นกันที่การเกษตรผสมผสานนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย พืช การเลี้ยงสัตว์ การประมง และสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เกื้อกูลกันนะคะ เกิดความสัมพันธ์กันนะคะ ในทุกช่วงเวลาในการทำกิจกรรมนะคะ และที่สำคัญนะคะ การทำการเกษตรผสมผสานนั้นนะคะ จะประสบผลสำเร็จได้นะคะ จะต้อง มีทั้งชุมชน เศรษฐกิจสังคมนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ โดยมีการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและคุ้มค่าค่ะ สำหรับรูปแบบ ในการทำการเกษตรผสมผสานนั้นนะคะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ที่เรานำเอาองค์ประกอบต่างๆนะคะ เข้ามาผสมผสานกันเพื่อให้เกิดการเกื้อกูลกันนะคะ แล้วก็ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้นะคะ ซึ่ง จะสามารถแบ่งตามกิจกรรมหลักที่ดำเนินการอยู่ได้ดังนี้นะคะ การปลูกพืชแบบผสมผสานนะคะ จะเห็นว่าที่ครูยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นขิงแดงนะคะ ซึ่งด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะเป็นร่มลำดวนนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าขิงแดงนะคะ ขิงแดงเป็นไม้ประดับนะคะ ที่ไม่ชอบแดดจัดนะคะ ชอบร่มลำไรนะคะ ก็สามารถที่จะปลูกให้อาศัยร่มเงาของไม้ยืนต้นอื่นได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างการเกษตรผสมผสานด้านพืชได้ดีทีเดียวเลยนะคะ สำหรับกิจกรรมผสมผสานด้านพืชนะคะ ก็จะมีมากมายหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งอยู่กับสภาพแวดล้อมนะคะ สภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิประเทศด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ยังขึ้นอยู่กับค่านิยม ประเพณีวัฒนธรรมของในแต่ละท้องถิ่นนะคะ ที่จะปลูกพืชกับพืชผสมผสานด้วยกันนะคะ ซึ่งที่ที่ครูพา นักศึกษามาดูนะคะ ก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของจังหวัดศรีสะเกษเหมือนกันนะคะสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษนะคะ จะสังเกตได้ว่าลักษณะการปลูกพืชนะคะ ก็จะมีการผสมผสานให้เกื้อกูลกันนะคะ ระหว่างพืชที่ชอบแดดนะคะ กับพืชที่ ชอบร่มรำไรนะคะ อันนี้ก็เป็นก้ามกุ้งนะคะ ซึ่งจะสังเกตว่าที่นี่ส่วนมากนะคะ จะปลูกไม้ดอกไม้ประดับเป็นหลักเพราะอะไรคะ เมื่อมีงานมีกิจกรรมเทศกาลต่างๆนะคะ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษนะคะ ก็ได้มาตัดเอาพืชพันธุ์นะคะนำไปขยายพันธุ์เพื่อการเรียนการสอน และยังไปจัดประดับตกแต่งเวทีสถานที่ต่างๆนะคะ เพื่อลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ให้สามารถใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ด้วยค่ะ สำหรับการเลี้ยงสัตว์นะคะแบบผสมผสานเราก็สามารถที่จะเลือกเลี้ยงสัตว์แต่ละชนิดได้นะคะที่มากกว่าหนึ่งชนิดขึ้นไปนะคะและต้องเกิดการเกื้อกูลกันด้วยนะคะอย่างเช่นการเลี้ยงเป็ดแล้วก็เลี้ยงไก่นะคะบางคนก็จะมีการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะคะผสมผสานกันไปนะคะ นักศึกษาบางคนอาจจะสงสัยว่าครูครับแล้วเลี้ยงจระเข้กับไก่ได้ไหมครับ อันนี้คือถ้าวัตถุประสงค์เราต้องการที่จะเลี้ยงไก่เพื่อเป็นอาหารจระเข้ก็ย่อมได้นะคะแต่ถ้าต้องการเลี้ยงทั้งจระเข้และไก่ให้เจริญเติบโตไปพร้อมๆกันก็คงเป็นไปได้ยากฉะนั้นจึงไม่ใช่การเกษตรแบบผสมผสานนะคะ เราก็จะมีการทำอาหารธรรมชาติเพื่อเลี้ยงไก่ลดต้นทุนในการซื้ออาหารนะคะโดยการขุด หลุมนะคะขนาดกว้างห้าสิบเซนนะคะยาวเจ็ดสิบเซนนะคะลึกสามสิบเซนค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็หาไม้เนื้ออ่อนนะคะหรือไม้ที่ผุๆอยู่นะคะที่เราหาได้ง่ายๆในพื้นที่ของเราเลยค่ะมาวางเรียงกันไว้นะคะ วางเรียงกันไว้เลยนะคะจากนั้นก็ กลบนะคะ ชั้นที่สองนะคะกลบด้วย มูลสัตว์นะคะซึ่งที่นี่นะคะเราก็มีขี้ไก่กับขี้นกกระทานะคะส่วนที่บ้านของใครนะคะจะมีปุ๋ยคอกชนิดไหนก็แล้วแต่นะคะเลือกได้ใช้ได้หมดเลยนะคะ กลบเป็นชั้นนะคะ จากนั้นนะคะ ก็นำใบไม้ กลบอีกชั้นหนึ่งนะคะอันนี้คือชั้นที่สามเป็นใบไม้นะคะ อันนี้เป็นใบจามจุรีอย่างดีเลยนะคะกวาดอยู่หน้าบ้านพักเลยจ้า แล้วก็กลบด้วย เศษกระดาษนะคะหรือเศษลังก็ได้นะคะ มันหล่น กลบไปนะคะเราจะทำแบบนี้อยู่อ่าทั้งหมด ทำเหมือนกันนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอจากนั้นนะคะเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ พอรดให้ชุ่มเสร็จแล้วนะคะ บางคนมีกระสอบป่านก็ใช้ได้นะคะแต่สำหรับครูนะคะใช้กระสอบปุ๋ยค่ะเพราะว่าครูหาได้ง่ายนะคะไม่ต้องลงทุนไปซื้อนะคะ กลบไว้นะคะจากนั้นก็เอาดินนะคะ กลบขอบขอบ ไว้ ที่ครูทำตรงนี้นะคะ ก็จะทำทั้งหมด ห้า บ่อด้วยกันนะคะ เสร็จค่ะ ง่ายๆ ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ ปลวกก็จะมานะคะ ก็จะมีอาหารให้สำหรับไก่แล้วค่ะ ค่ะ สำหรับการประมงแบบผสมผสานนะคะ ก็จะมีการเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ หรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ให้ผสมผสานเกื้อกูลกันนะคะ ซึ่งก็มีมากกว่า หนึ่งชนิดขึ้นไปนะคะ จึงจะเรียกว่าผสมผสานนะคะ ทีนี้ในบ่อนี้นะคะ ก็จะมีการเลี้ยงหอยนะคะ กุ้งฝอยแล้วก็ปูด้วยนะคะ ซึ่งอยู่รวมๆกันเลยนะคะ เรานึกถึงสภาพแวดล้อมนะคะ ที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ ซึ่งการเกษตรแบบธรรมชาตินะคะ ก็จะมีสัตว์น้ำนานาชนิดนะคะ อาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็มีการเลี้ยงปลาหางนกยูงด้วยนะคะ ซึ่งสามารถที่จะอยู่ อยู่ร่วมกันได้นะคะ ทีนี้สิ่งที่ กำลังโผล่โชว์ตัวขึ้นมาให้เราดูนะคะ อันนี้ก็คือหอย หอยขี้กระต่ายนะคะ หรือว่าหอยนานั่นเองนะคะ และหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเป็นมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ ตัวอ้วนเชียวนะคะ แสดงว่าอาหารอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ อาหารที่ให้ก็จะเป็นใบมะละกอนะคะ หรือว่าพวกผักตำลึงนะคะ วัชพืชที่เรามีอยู่นะคะ ถอนเอามาให้ สัตว์น้ำเหล่านี้กินได้นะคะ ความเกื้อกูลกันของระบบนิเวศนะคะสำคัญที่สุดเลยนะคะ ปล่อยแหนแดงไว้นะคะ เพื่อที่จะนำแหนแดงนั้นนะคะ ไปทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็เป็นอาหารของสัตว์น้ำได้ด้วยนะคะ ค่ะ และสำหรับการปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ และการประมงแบบผสมผสานนะคะ ซึ่ง ประเภทนี้นะคะ รูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบที่สร้างความสมดุลกัน แล้วก็ เลียนแบบระบบนิเวศในธรรมชาติได้มากที่สุดนะคะ ซึ่งจะทำให้ ทั้งสามองค์ประกอบนี้นะคะ เกิดความสมดุลกันและเกื้อกูลกันพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่เราสามารถทำการเกษตรแบบผสมผสานทั้งด้านพืชสัตว์ประมงนี้นะคะ ก็อย่างเช่นการเลี้ยง ไก่พื้นเมืองนะคะ ในสวนผลไม้นะคะ การเลี้ยงเป็ดในสวนผลไม้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าการเลี้ยงวัวนะคะ ในทุ่งหญ้าที่เราสามารถสร้างขึ้นหรือว่า สร้างทั้งเป็นทุ่งหญ้าที่จำหน่ายท่อนพันธุ์หญ้านะคะ หรือว่าไว้สำหรับให้วัวไว้กินด้วยนะคะ ซึ่งก็จะลดแรงงานในการตัดหญ้าให้วัวกินด้วยนะคะ วัวก็สามารถที่จะเข้ามาแทะเล็มได้ เสมือนการเลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่งในสมัยในอดีตนะคะ ก็จะสามารถสร้างความเกื้อกูลแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้นะคะในส่วนอื่นๆนะคะ เราก็สามารถที่จะถ้าใครมีสวนยางพารานะคะ หรือว่ามีสวนผลไม้หรือว่ามีบ่อปลาขนาดกว้างนะคะ ก็สามารถที่จะนำสัตว์มาเลี้ยงเพื่อผสมผสานให้เกิดการเกื้อกูลกันได้นะคะ เช่นการเลี้ยงไก่ไข่นะคะ บนบ่อปลานะคะ เพื่อที่ ไก่ไข่นั้นนะคะจะได้ถ่ายมูลลงไปในบ่อปลาแล้วปลาก็จะ กินมูลไก่นะคะ เพื่อที่จะเป็นอาหารนะคะ และน้ำที่อยู่ในบ่อน้ำนะคะ ก็สามารถนำไปรดพืชผัก หรือว่าต้นไม้ที่เราปลูกให้เกิดความเจริญเติบโตแล้วก็สวยงามได้นะคะ และมูลสัตว์ก็ยังสามารถที่จะนำไปเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ และพืชผักต่างๆนะคะ ที่ เราสามารถที่จะใช้มูลสัตว์นะคะ ซึ่งเป็นปุ๋ยนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ได้นะคะ และไปผสมในส่วนของดินปลูกได้ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้คือการเกื้อกูลกันระหว่างพืชสัตว์ แล้วก็ประมงส่งผลให้สิ่งแวดล้อมของเรา เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นเกิดความสมดุลนะคะ ในระบบนิเวศของธรรมชาติค่ะ และในบทนี้ก็ยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ เราจะไปเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ